ข่าวแรกในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับทางด้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก ทหารพัฒนานะครับได้มีการจัดถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลและพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ที่กองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาการภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีพันเอกรณชัยเวียงวงผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลและพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ